Xin chào thầy cô เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆครับ ผมนายบริษัททองพิมพ์ เลขที่ หก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบ วันนี้จะมานำเสนอที่ท่องเที่ยวในประเทศเวียดนาม เพื่อนๆอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าคือที่ไหน เราไปดูและติดตามชมกันได้เลยครับ ไปเลยครับ และสถานที่ที่ผมและจะจะพาเพื่อนๆและคุณครูไปเที่ยวก็คือ มุยเน่นั่นเองนะครับ
Wow.
มุยเน่หรือเมืองมุยเน่ตั้งอยู่ชายฝั่งทะเลของจังหวัดบินทวน บินทวน ในภูมิภาคกลางตอนใต้ของประเทศเวียดนาม ซึ่งเมืองมุยเน่นะครับมีชื่อเสียงในเรื่องของชายหาดทอดยาว มีความสวยงามและมีความเงียบสงบนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณชายหาดที่ยาวประมาณ สิบ กิโลเมตรร่มรื่นไปด้วยต้นมะพร้าวริมชายหาดมากมาย ชาวบ้านนะครับยังคงมีวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย แล้วก็มีอาชีพหลักก็คือ การทำการประมง การทำประมง การทำประมง ภาพของเรือหาปลาที่ออกล่องลอยไปกลางทะเลในรุ่งสาง และกลับมายังฝั่งในยามเย็น เป็นภาพที่ปรากฏที่นี่ทุกวันทำให้ชายทะเลมุเน่เนี่ยมีบรรยากาศที่แบบ โอ้ special natural มาก น่าพักผ่อน มีโรงแรมหนึ่ง ที่พักหนึ่ง รีสอร์ทอีกเพียบ รวมทั้งร้านอาหารที่แบบ oh my gosh wow amazing ริมทะเลที่แบบ โอ้ romantic แล้วก็ที่นี้ครับเรื่องกลายเป็นสถานที่พักตากอากาศในฝันของชาวทั่วโลกเลยครับ เฮ้ยฮามือฮามือฮามือมีทะเลทรายที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือ เนินทรายสีแดงดอยกัด และเนินทรายสีขาวเบยตรัง ซึ่งเนินทรายสีแดงเนี่ยก็มีขนาดกว้างใหญ่ทอดราวตั้งแต่ริมฝั่งทะเลเข้าไปในแผ่นดินเลยนะครอบคลุมพื้นที่ประมาณ ห้าสิบ เฮกตาร์ ห้าสิบ เฮกตาร์ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส เวลาที่เหมาะสมในการเที่ยวชมคือช่วงเช้าหรือช่วงเวลาหลังจากบ่ายสามโมง บ่ายสามโมงเป็นต้นไป เพราะกระแสลมเนี่ยไม่แรงและแดดไม่ร้อนมากจนทำให้ผิวเราไหม้นั่นเอง ในส่วนของเนินทรายสีขาวตั้งอยู่ทางด้านทางเหนือของมุยเน่ห่างไปประมาณ ยี่สิบ กิโล มีทะเลสาบที่สวยงามขนาบข้างของเนินทรายเรียกว่าทะเลสาบใบตรัง ซึ่งครอบคลุมพื้นที่มากถึง เจ็ดสิบ เฮกตาร์ เจ็ดสิบ เฮกตาร์ กว้างประมาณ ห้าร้อย เมตร ห้าร้อย เมตร และลึกประมาณ สิบเก้า เมตร สิบเก้า เมตร ภายในเนี่ยเต็มไปด้วยดอกบัวสีสันสดใสและมีความใสสะอาด เย็นเย็น สามารถเช่าเรือไม้พายไปรอบๆ หรือจะเดินเล่นบริเวณนั้นก็ได้เช่นกัน นอกจากนี้ชายทะเลที่เงียบสงบและทะเลทรายที่กว้างใหญ่สวยงามแล้ว เมืองแห่งนี้นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกอย่างเช่น Valley Stream ซึ่งเป็นเนินทรายที่แบบถูกกัดเซาะโดยลำธารเล็กๆ จนทำให้เห็นชั้นของสหายทรายที่มีสีแตกต่างกันไปลักษณะแปลกตาสวยงาม ต่อไปนะครับเป็นปราสาททอเรเปอร์ชาโนเป็นปราสาทหินเก่าที่สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่เก้า โรงงานผลิตน้ำปลาและตลาดปลาเป็นต้นเป็นต้น <laughs> ท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สายการบินโฟล์กแอร์ไลน์ที่นี่สายการบินโฟล์แอร์ไลน์การเดินทางไปยังเมืองมุยเน่นั้นก็คือนั่งเครื่องไปลงที่เมืองโฮจิมินห์เมืองโฮจิมินห์ แล้วต่อรถโดยสารประจำทางไปเมืองมุยเน่ใช้เวลาประมาณ สี่ hour four hours หรือ สี่ ชั่วโมงนั่นเองคงมีเวลาอย่างน้อย สอง วัน สอง วัน ในการไปเยือนมุยเน่มุยเน่เพื่อทำให้เราเนี่ยได้เที่ยวมุยเน่ได้อย่างเต็มที่และ ไม่รีบร้อน สุดท้ายนี้ โฟกก็จะมาฝากเพลงเพราะๆหนึ่งบทเพลงให้เพื่อนๆและคุณครูได้ฟังกันครับเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ เธอเคยสัญญาไม่มีวันแยกกันไป คำพูดนั้นรู้ไหมทำฉันละลายทุกทีคิดว่าสองเรา คงรักกันดี ดูเธอช่างแสนดี แต่สุดท้ายทำไมเธอทำกันได้ลง กลับเป็นฉันยังคงให้อภัยเธอในทุกทียามเธอไปทุกครั้งในช่วยรู้ไว้ทีทั้งแค่นี้เธอไม่จะหลอกลวง ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่ให้ฉันทรมานเลิกลากันฉันก็ทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกทางไปไปกับใครที่ไม่ใช่ฉันอืมมันนานแค่ไหนที่ตัวฉันไม่มีเธอยังข้างกันในที่เคยวาดฝันในวันนี้ยังคงรักและยังคิดถึงกันอยู่ไหมต่อให้เลิกฉันและเธอมันสลายหายไปกับฝน เสี่ยเสี่ยเหล่าซือโอ้ไม่ใช่กาเวนเทโก